สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนนท์ชื่อเล่นชื่อน้ำหวาน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภพเล่นจันทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อตัวต่อ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3วันนี้ผมจะมานำเสนอ
ความภาคภูมิใจของโรงเรียน
เชิญชมได้เลยครับ
เชิญชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแก่สลายวัฒนันท์วันนี้หนูจะมารายงานความภาคภูมิใจของโรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขอุปถัมภ์ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ผลงานความภาคภูมิใจของโรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขปถัมภ์ 1. โรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขปถัมภ์ได้เข้าประกวดผลการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและสารเสพติดในโรงเรียน ระดับประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ประเภทดีเด่น ซึ่งได้รับรางวัลชมเชย เข้าร่วมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักโทษของยาเสพติดที่อันตราย 2. โรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขอุปถัมภ์ได้เข้าร่วมโครงการ To Be Number One ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายเป็นการสนับสนุนเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนและกิจกรรมต่างๆ กับชุมชนค่ะ เช่น การสนับสนุนการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด งดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ชมรม To Be Number One นำโดยท่านผอ.นิสาครพงษ์ระดาวัน ท่านรองจารุวรรณวงศ์สิริ เข้าร่วมมหกรรมรวมพลคนกรุงเทพ เอาชนะยาเสพติดได้รับรางวัลชมเชย การประกวดผลการดำเนินงาน และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับประถมศึกษา โดยได้รับโล่เกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลค่ะ 3. โรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขปถัมภ์มีโครงการ Eco School ที่มีหน่วยงานภายนอกจากบริษัทบางจาก ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมด้านการเกษตรพอเพียง ผักปลอดสารพิษ การเก็บขยะให้ถูกที่ การคัดแยกขยะ และการนำเศษอาหารไปทำปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตรในโรงเรียน 4. โรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขอุปถัมภ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาช้างน้อยเกม เป็นกีฬาสำหรับนักเรียนกรุงเทพมหานคร เป็นประจำทุกปีเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยค่ะ 5. โรงเรียนพูนศิลป์เพชรสุขปถัมภ์ได้ส่งบุคลากรครูเข้าประกวดครูดีเด่น ระดับกรุงเทพมหานครประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมผลงานครูและเชิดชูเกียรติค่ะ 6. โรงเรียนพูนสินเพชรสุขอุปถัมภ์ได้นำนักเรียนระดับมัธยมศึกษา เข้าแข่งขันละครญี่ปุ่น ซึ่งเป็นกิจกรรมช้างน้อยวิชาการของกรุงเทพมหานคร จัดขึ้นทุกปีเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการแสดงออกทางวิชาการ 7. โรงเรียนพูนสินเพชรสุขปถัมภ์ได้เข้าแข่งขันกิจกรรมวิชาการเครือข่ายที่ 13 ของสำนักงานเขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดขึ้นในทุกปีเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการแสดงออกทางวิชาการ 8. โรงเรียนพูนสินเพชรสุขอุปถัมภ์ได้รับทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ และท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาตามวาระและโอกาสอยู่เสมอค่ะ และข้อ 9 นะคะ โรงเรียนพูนสินเพชรสุขอุปถัมภ์ได้นำนักเรียนที่มีความสามารถด้านศิลปะเข้าร่วมการแข่งขันทั้งภายในและภายนอกสถานที่ที่มีหน่วยงานจัดขึ้นอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มโอกาสและพัฒนาทักษะด้านศิลปะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนศิลปะสร้างสรรค์สร้างสุขค่ะ
อันนี้คืออะไรบัว แดง แดงนี่ จากที่พวกผมได้นำเสนอมา
ของโรงเรียนภูมิสิทธิ์เพชรสุขอุปถัมภ์
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ